นกตัวนี้อาจสิยังบ่เก่งปีกยังบ่แข็ง ช่วยส่งแรงใจให้มา เวลา
ทำการแสดงอนุรักษ์ศิลปะคะแนน
เอกลักษณ์อีสาน กล่าวขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม สั่งตำนานอีกแล้วห้องมือนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ ขอแฟนเป็นซอยสู้คำขอแฟนเป็นซอยสู้คำอนุรักษ์หมอลำยาถิ่มยาปล่อยถึงตรงนี้เพื่อนสิโตน้อยๆน้อยๆผู้น้อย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 ขอเพียงเลี้ยงอย่างเท่านั้นยิ้มหวานประสานเสียงปรบมือเท่านี้ก็คือที่สุดแล้วที่สุดแล้ว หมอลำเสียงมีหกหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรมาอ่อนแฟนเพลงนกตัวนี้อาจสิยังบ่เก่งปีกยังบ่แข็ง ช่วยส่งแรงใจให้มา
เวลาทำการแสดง
อนุรักษ์ศิลปะคะแนน
เอกลักษณ์อีสาน
ขอบคุณพี่แม็กซ์สุริยาด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผม นะครับอาจสิว่าท่านลงโตหลายๆอย่างเด้อนะครับเพราะว่าเป็นมือแรกนะครับ บางอย่างบอกตรงๆว่าบางอย่างก็ยังจับจูดอยู่นะครับเพราะว่าบ่มีเวลาได้ซ้อมเลยเนาะพี่น้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ซ้อมสองมือวันที่ยี่สิบแปดกับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับกับเพลงใหม่โชว์ใหม่ประมาณสิบเพลงนะครับพี่น้องนะครับขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขึ้นนี่ครับพี่น้องครับเอาช่วงนี้ให้น้องแพ้วธิดาสารความสุขกันต่อให้ลูกสาวหลาลงไปพักผ่อนสะก่อนหัวตะตื่นมังหันเลยครับ